วันหยุดวันดีๆนะครับ วันปิยะที่ผ่านมานี้เองครับก็มีเหตุการณ์ที่ไม่ดีเลยครับ เกิดขึ้นกลางกรุงนะครับในงานสัปดาห์หนังสือแห่งชาติที่จัดขึ้นณศูนย์ประชุมเศรษฐกิจใหม่นะครับ มีนัก เขียนนักอ่านนะครับเข้าไปชุมนุมกันมากมายธนาธรนะครับขวัญใจ คนรุ่นใหม่ก็ไม่พลาดนะครับก็ไปด้วยนะฮะไป ที่ศูนย์หนังสือของเขาแล้วก็เซ็นชื่อให้กับ ผู้ที่ซื้อหนังสือของธนาธรบรรยากาศก็สดชื่นมีเสียงดนตรีเสียงเพลงรอยยิ้มนะครับ แล้วก็เสียงหัวเราะ แต่อยู่ๆก็มีใหญ่โผล่มาจากไหนไม่มีใครทราบ พุ่งเข้ามาล็อกคอธนาธรครับพร้อมตะโกนว่า มีระเบิดนะฮะแล้วก็เขวี้ยงกระเป๋าถือลงบนพื้นครับเท่านั้นแหละครับรอยยิ้มรอยหัวเราะก็หายไปทันทีมีแต่เสียงตะโกนโหวกเวกวิ่งกันชุลมุนเลยนะครับผู้คนที่ชมอยู่ในบูธหนังสือก็กระจัดกระจายรวมทั้งคนอื่นซึ่งอยู่ในศูนย์ประชุมก็แตกตื่นวิ่งกันอุตลุดครับออกจากงานกันแทบจะหมดเลยครับ เพราะว่าไม่รู้หรอกครับว่า คำว่าระเบิดนั้นมันจะจริงหรือหลอกแต่ก็มีผู้กล้ากลุ่มหนึ่งครับช่วยกันล็อกคอชายร่างใหญ่คนนั้นนะครับแล้วก็จับส่งตำรวจ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ตัวป่วนแห่งยุคนะครับที่เรียกกันว่าเคร้อยล้านครับเคร้อยล้านเนี่ยนะครับเป็นลูกครึ่ง ไทยอินเดีย อายุก็ประมาณห้าสิบปีแล้วครับ สร้างความแตกตื่นให้กับคนกรุงเทพมาหลายครั้งนะครับแต่ว่า ยังไม่ได้ทำให้ใครมีอันตรายเป็นชิ้นเป็นอัน เพียงแต่ มีลักษณะคล้ายกับ ผู้มีปัญหาทางจิตนะฮะคือกระทำอะไรก็แล้วแต่ที่ ผิดประหลาดจากคนธรรมดาแต่ถ้าไม่ใช่คนธรรมดาก็น่าจะทำไม่ได้ครับ แรกเริ่มนะครับเคก็มีอาชีพรับจ้างตัดสูทให้กับโรงแรมครับแล้วก็ต่อมาก็ได้ เปลี่ยนไปทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์จนกระทั่งมีเงินหมุนเวียนมากมายนะครับแล้วก็ สื่อไทยนะครับก็ ว่ากันใหญ่โตถึงขนาดว่ามีเงินหมุนเวียนกันเป็นร้อยล้านก็เลย คงจะใส่สร้อยนะครับจากชื่อเล่นโอเค ก็กลายเป็นเคร้อยล้านนะครับเพราะว่ามีรถระดับเบนซ์หรือ บี เอ็ม นะฮะป้ายแดงขับอยู่หลายคันส่วนชื่อเต็มของแกนะครับแกก็เปลี่ยนมาแล้วสี่ห้ารอบ ทั้งชื่อทั้งนามสกุลนะครับ ไม่รู้ว่าแกจะจำชื่อของแกได้หรือเปล่า ผมอ่านแล้วก็จำไม่ได้ครับชื่อแกอย่างนี้ครับ ชื่อคเนศ พิษณุเทพนะครับยาวเหยียดเลยนะครับ นามสกุลจักรามหาเดชานะครับ ให้ผู้ซ้ำก็พูดยากครับ เคก็มีพฤติกรรมประหลาดๆที่ต่างจากคนธรรมดาเพียงแต่ว่า แนวทางของเคไปในทาง สนับสนุนฝ่ายทหารหรือฝ่ายอนุรักษ์นิยมครับภรรยาของเคก็เคยให้สัมภาษณ์ว่าแต่เดิมนั้น เคก็เป็นคนปกติเช่นเราเรานี่แหละครับ ก็มีเหตุคือในปีที่มารดาถึงแก่ความตายนะครับน้องสาวคนที่รักที่สุดก็ เป็นมะเร็งนะฮะแล้วก็ พระอาจารย์ที่เคนับถือก็ ถึงแก่มรณภาพไปจากโลกในเวลาใกล้ๆกันทำให้เคสติแตกนะครับแล้วก็ คุ้มดีคุ้มร้ายนะก็ออกมาปั่นป่วนสังคมตลอดมาจนวันนี้ วีรกรรมแรกของเคที่ทำให้สังคมไทยรู้จักกันก็คือว่า หลังจากที่พลเอกสนธินะครับได้ปฏิวัติเมื่อปี สี่เก้า นะฮะ เคก็ขับรถเบนซ์มาจอดกลางเมืองครับไม่เอี่ยมป้ายแดงฮะนะฮะสีพ่นไปที่ รถด้วยข้อความที่ชื่นชมสนับสนุนการ ปฏิวัติของพลเอกสนธิครับ จากนั้นเคก็สร้างความ ประหลาดเกิดขึ้นเป็นระยะระยะครับเช่นว่า ขับรถยนต์ไปจอดกลางถนนนะฮะแล้วก็ปาขวดแตกกระจายบนพื้นถนน ปล่อยงูเห่าเพ่นพ่านนะฮะให้คนก็แตกตื่นกลัวไปอย่างนั้น บางครั้งก็ขับรถไปจอดหน้าสยามพารากอนนะฮะ เอาขวดน้ำแดงราดตัวนะครับเอามีด เหมือนทำท่าจะปาดแขนตัวเองนะครับ แล้วก็ตะโกนด่าคนไปมา โดยที่ฟังไม่ค่อยได้ศัพท์ครับ เคก็คงได้ใจครับ ที่ทำอะไรได้ในเมืองไทยก็เลย ไปอินเดียนะฮะแล้วก็ไม่มีพฤติกรรมแบบนี้แต่ว่าชาวอินเดียก็เขาไม่เล่นด้วยครับ ก็เคก็โดนติดคุกอยู่ที่ อินเดียอยู่สามเดือนนะครับ ก็คงหายซาไปหน่อยทีนี้ก็เลย สงสัยว่าอยู่อินเดียไม่ไหวแล้วกลับมาไทยดีกว่าเคก็ทำอะไรประหลาดไปเรื่อยๆครับจนกระทั่งเหมือนจะหมดมุกนะฮะก็ไม่รู้จะทำอะไรก็เดินไปเดินเล่นแถวสยามสแควร์ก็บังเอิญไปเจอป้าเป้าครับ ป้าเป้านี่แกเป็นกองเชียร์เสื้อแดงรุ่นป้านะครับก็คือ ส่วนมากก็ประท้วงแล้วก็ด่าลุงตู่นะครับเป็นประจำนะฮะแล้วก็ ไม่ค่อยมีใครอยากต่อกรด้วยละครับเพราะว่า ใครจะมายุ่งกับแกใครจะมาจับหรือมาทำร้ายแกแกก็ใช้อาวุธ ที่แม่ให้มาแต่เกิดครับก็คือ ถลกผ้าถุงครับไม่มีกางเกงในครับแล้วก็ ไม่มีใครอยากดูมีแต่คนหนีครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีใครอยากต่อกรด้วย แต่เคไม่ใช่ครับเคเดินมาป้าเป้าแกไม่รู้ครับ แกคงไม่ทันคิดไม่ทันขยับผ้าถุง เคมาก็ตบป้าเป้าเปรี้ยงหงายท้องครับรอบนี้ก็ เคก็เลยถูกตำรวจเชิญตัวไปสอบสวนในข้อหาทำร้ายร่างกายป้าเป้านะครับ อีกครั้งหนึ่งก็คือเคได้ข่าวว่าทางเรือนจำได้ มีกำหนดปล่อยตัวน้องๆที่อยู่ในกลุ่มสามนิ้วนะครับ ซึ่งศาล ไม่ให้ปล่อยตัวก็ถูกขังในเรือนจำแล้วก็ วันหนึ่งก็ศาลมีคำสั่งนะครับให้ปล่อยตัวชั่วคราวน้องๆคนหนึ่งนะฮะ เคก็ไปรับด้วยแต่ไปรับในฐานะฝ่ายตรงข้ามก็คือ ไปชูป้ายนะฮะรูปในหลวงด้วยเหตุผลอะไรไม่ทราบนะครับแล้วก็ ไปยืนด่ากลุ่มม็อบที่มารับ น้องๆซึ่งเป็นฝ่ายตรงข้ามครับผลก็คือ เคก็ถูก น้องๆนะฮะรุมไล่ชกไล่เตะและกระทืบวิ่งนะฮะกระจัดกระจายครับ เพียงแต่ว่าน้องๆไม่ได้มีจิตใจโหดเหี้ยมอะไรครับเมื่อเควิ่งไปก็เป็นอันยุติกันแค่นั้น นะก็เคก็คง เสียหน้าเล็กน้อยครับจากเคร้อยล้านก็เหลือแค่เคยี่สิบบาทได้แล้วมั้งครับ แล้วเคก็มาสร้างวีรกรรมล่าสุด กับธนาธรที่ศูนย์สิริกิติ์แล้วครับในทางกฎหมายนะครับ เคก็ มีโทษ ไม่มากครับ เพียงแค่ทำร้ายร่างกายไม่ทำให้ เป็นอันตรายแก่กายหรือจิตใจครับข้อหาจิ๊บๆครับโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนครับแล้วก็ปรับไม่เกินหนึ่งหมื่นบาท นะฮะนอกนั้นก็จะเป็นข้อหาเกี่ยวกับเรื่องบอกเล่าความเท็จนะฮะให้เลื่องลือจนประชาชนแตกตื่น อันนี้ก็เหมือนกันครับโทษก็ไม่เกินจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนแล้วก็ปรับ ไม่เกินหนึ่งหมื่นบาทก็ข้อหาจิ๊บๆซึ่งข้อหานี้ผมก็แทบจะไม่เคยได้ยินนะครับว่าใคร ถูกจับในข้อหานี้ โดยสรุปแล้วนะครับก็กฎหมายก็คงทำอะไรเค ไม่ได้หรือจะได้ก็แค่รอยขีดข่วนก็ยัง ยังไม่รู้จะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าคือลักษณะนี้นะครับว่าก็ตามจริงแล้วเนี่ย เขาก็ใช้กฎหมายพรบสุขภาพจิตครับคือเวลามีใคร พบเห็นใครที่มีอาการสติ ค่อนข้างจะไม่ปกตินะครับแล้วก็ก่อความวุ่นวายโดยที่ เห็นได้ชัดว่ามีปัญหาทางจิตนะครับ กรมสุขภาพจิตก็จะมา จับตัวไปควบคุมแล้วก็รักษาที่โรงพยาบาลจนกระทั่ง อาการดีขึ้นแล้วก็ให้ญาติพี่น้องรับกลับไปพร้อมทั้ง ให้ ยาไป กินเพื่อระงับประสาทครับกรณีนี้ก็เห็นได้เร็วๆนี้ครับคือกรณี ตัวตึงระยองนะครับตัวตึงไม่ทราบว่า เอฟ ซี ได้ข่าวไหมตัวตึงระยองนี่ก็เป็นหญิงที่มีสติค่อนข้างจะ ไม่สม ประกอบครับคือ พูดจาไม่รู้เรื่องนะครับแล้วก็เดิน ลักษณะเหมือนกับคนจรจัดอยู่ชายทะเลหาดแสงจันทร์นะครับ เพียงแต่ว่าเธอเองก็ไม่ได้ทำอันตรายกับใครก็เดินร้องเพลงภาษาอะไรก็ไม่รู้แล้วก็เคาะ ขวดพลาสติกเป็นจังหวะแต่จังหวะแม่นครับ ซึ่งก็ทำความขบขันให้กับผู้ที่มาท่องเที่ยวพอสมควรครับแล้วก็ ไม่มีใครกลัวครับ มีบางคนก็ถ่ายลง ติ๊กต็อก แล้วก็ดังนะฮะดังชั่ววันสองวัน แต่พอดังปั๊บ เจ้าหน้าที่จาก กรมสุขภาพจิตก็มา พร้อมกับตำรวจนะครับแล้วก็จับตัวไป ไปรักษาซึ่งทราบว่าขณะนี้ก็ มีอาการที่เกือบปกติแล้วแล้วก็ญาติพี่น้องก็รับไปดูแลแล้วนะครับ แต่พอมากรณีเคครับ ผมก็ยังงงท่านรองอธิบดีกรมสุขภาพจิตออกข่าวครับว่า เป็นเรื่องที่ กรมสุขภาพจิต ต้องดำเนินการ เพียงแต่ขอให้พี่น้องช่วยกันแจ้งข่าวด้วยนะครับ ซึ่งความจริงกรณีเคนี่ ดังมาตั้งแต่ปีสองห้าสี่เก้าแล้วครับแต่กรมสุขภาพจิตไม่รู้ จนบัดนี้ก็ยังไม่รู้นะครับและยังจะให้ประชาชน คอยแจ้งข่าว ผมก็งงอยู่แล้วครับว่า เอ๊ะทำไมเขารู้กันทั้งประเทศ แต่กรมสุขภาพจิตไม่รู้ว่าเคมีอาการเพี้ยนๆนะครับ แล้วก็มีนักข่าวบางคนก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่า กรมสุขภาพจิตจะรู้แต่ คนเพี้ยนๆที่ไม่ค่อยมีกระตังนะครับคนมีกระตังนี่ กรมสุขภาพจิตไม่ค่อยรู้นะครับว่าเพี้ยนหรือเปล่า เขาก็ว่ามาอย่างนั้นแหละครับก็ไม่รู้นะครับว่าจากนี้ไปเคจะสร้างวีรกรรมอะไรต่อไป เพราะว่านับวันเคก็จะมีพฤติกรรมรุนแรงมากขึ้นครับเพราะว่า เหมือนจะเพี้ยนแต่ก็เหมือนไม่เพี้ยนครับ โทษทางอาญาคงจะทำอะไรเคไม่ได้มากมายครับ และยิ่งแกก็มีกระตังเยอะอยู่นะฮะกฎหมายก็ขยับตัวค่อนข้างจะยากคิดว่าเป็นกรณีที่ ผู้จัดงานศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ซึ่งเขาได้รับความเสียหายจากการที่เคไปสร้าง ความแตกตื่นจากการที่ขู่ว่ามีระเบิดนะฮะทำให้ ผู้คน หลบหนีออกไปจากงานจำนวนมากนะฮะอันนี้แน่นอนครับเขาเสียประโยชน์ครับ แล้วข่าวว่าเขาจะฟ้องละเมิด เรียกค่าเสียหายนับสิบล้านครับถ้าเป็นอย่างนี้จริงแล้วก็ถ้าหากว่าศาลเห็นตามนี้จริงนะครับเคก็คงจะ หายซ่าไปสักพักใหญ่ๆครับ อาจจะเปลี่ยนจากเคร้อยล้านอาจจะเหลือเคหนึ่งล้านก็ไม่รู้เพียงแต่ว่า อยากจะให้กรมสุขภาพจิตนะครับ เร็วกว่านี้สักหน่อยนะฮะ อย่าเร็วกับ คนไม่มีตังค์เป็นหลักนะครับเสมอภาคกันดีกว่าครับ